สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้มาติดตามข้อมูลของนายกรัฐมนตรีที่โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับ แจ้งข่าวดีรัฐบาลเตรียมจ่ายเงินเข้าบัญชีโดยตรงช่วยเหลือค่าครองชีพ 3 กลุ่มเปราะบาง เรามาดูในรายละเอียดนะครับเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโพสต์ข้อความ ผ่านทาง Facebook ความว่า จากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับและก็ผลกระทบจากโควิด -19 ที่มีมานานต่อเนื่อง 2 ปีและซ้ำเติมด้วยความขัดแย้ง ระหว่างรัสเซียยูเครนทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าสูงขึ้นทั่วโลก ผมและรัฐบาลมีความเป็นห่วง พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยหาเช้ากินค่ำ ผู้มีปัญหาหนี้สิน และธุรกิจขนาดเล็กซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง จึงได้จัดให้มีการประชุมหลายครั้ง ทั้งที่เป็นการปรึกษาหารือนอกรอบเพื่อช่วยเหลือประชาชน และได้สั่งการนโยบายเร่งด่วนเพื่อบรรเทาภาระเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นให้มีผลโดยเร็วที่สุด โดยก่อนหน้านี้ผมได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตาม 10 มาตรการด่วน เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายภาคครัวเรือน ครอบคลุมประชากรกลุ่มเป้าหมายราว 40 ล้านคน ที่ผมได้เรียนแจ้งพี่น้องประชาชนไปแล้ว ในวันนี้ ผมขอแจ้งข่าวดีแก่พี่น้องประชาชนว่า จะมีการจ่ายเงินเข้าบัญชีโดยตรงเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มได้แก่เบี้ยผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ 2. เงินอุดหนุนเด็ก 600 บาท 3. เบี้ยผู้พิการ 800 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ นับว่าเป็นมาตรการที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิต ให้กับพี่น้องประชาชน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนายกรัฐมนตรีกล่าว ต่อไปนะครับพลเอกประยุทธ์กล่าวว่านอกจากนี้ยังมีมาตรการอื่นๆทั้งระยะสั้นและระยะยาว ที่มีหน่วยงานภาครัฐได้ดำเนินการไปแล้วได้แก่ 1. กองทุนประกันสังคมมีการลดอัตราเงินสมทบ 3 เดือน ก็คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2565 แบ่งออกเป็น 1. กรณีมาตรา 33 นายจ้างและลูกจ้างจ่ายเงินสมทบกองทุนเหลือฝ่ายละ 1% จากเดิม 5% 2 เป็นกรณีมาตรา 39 จากเดิม 9% ของฐานค่าจ้าง ที่คิด 4,800 บาท ตกเดือนละ 432 บาท ให้เหลือ 1.9% ก็คือเดือนละ 91 บาท ซึ่งจะเสริมสร้างสภาพคล่อง ให้กับผู้ประกันตนได้ประมาณ 1,000 ถึง 1,800 บาทต่อคน ในขณะเดียวกันนายจ้างก็มีสภาพคล่องมากขึ้นอีกด้วย 2 ก็คือเป็นเรื่องของกระทรวงแรงงานครับ มีการเพิ่มการจ่ายเงินสมทบ ให้แก่ผู้ประกันตนขึ้นอีก 2.95% ของค่าจ้าง ช่วง 3 เดือนก็คือพฤษภาถึงกรกฎาคม 2565 ที่ลดอัตราส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม เพื่อไม่ให้กระทบการจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพ แก่ผู้ประกันตนกว่า 4.8 ล้านรายในอนาคต 3. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.เปิดโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 เพื่อเพิ่มสภาพคล่องในการดำเนินชีวิตให้แก่ เกษตรกรหรือลูกจ้างภาคการเกษตรวงเงินรายละไม่เกิน 10,000 บาท โดยไม่ต้องมีคนค้ำประกันดอกเบี้ยต่ำ 0.35% ต่อเดือนนะครับเป็น flat rate และปลอดการชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนแรก ไม่ทราบว่าท่านไปใช้บริการหรือยังนะธกส.นะครับ เปิดกู้โครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 นะไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ เอาต่อจากนี้ข้อ 4 ก็คือกระทรวงศึกษาธิการจัดตั้งสถานีแก้หนี้ครู 558 แห่งทั่วประเทศมีครูได้รับประโยชน์ทันทีกว่า 460,000 คน และ 5 บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.ร่วมกับ 16 สถาบันการเงินจัดทำโครงการค้ำประกันสินเชื่อนะครับ ระยะพิเศษวงเงิน 90,000 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME กลุ่มลูกหนี้เดิม ที่มีสินเชื่อคงค้างสร้างสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจและช่วยพยุงการจ้างงาน ข้อ 6 ก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับหรือว่าธอส.ตรึงดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านถึงสิ้นปี 65 เพื่อช่วยบรรเทาภาระของผู้กู้ และกระตุ้นการฟื้นตัวของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ คาดว่าจะมีผู้มาขอสินเชื่อกับธอส.ตลอดทั้งปี มูลค่ากว่า 240,000 ล้านบาท อาจจะมีส่วนของอสม.ด้วยนะที่เขาจะให้สร้างบ้านไปกู้สร้างบ้านนะครับ ต่อไปนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าล่าสุดตนมีเรื่องที่น่ายินดี ที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบว่าบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือหรือว่า Moody ได้ประกาศคงอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยนะครับ ที่ Baa1 หรือเทียบเท่า BBB บวกนะครับ B 3 ตัวและเครื่องหมายบวกนะ และคงมุมมองความน่าเชื่อถือของประเทศไทยที่ระดับมีเสถียรภาพ ซึ่งเป็นมุมมองค่อนข้างเป็นบวกต่อสถานะของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิผลของนโยบายเศรษฐกิจ มาตรการเยียวยาดูแลประชาชนในช่วงโควิด -19 และความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจที่สามารถ รองรับการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง นอกจากนี้มูดี้ ยังมองว่า 2-3 ปี เศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่า GDP ของไทยในปี 2565 ถึง 2566 จะเติบโต 3.4% และ 4.8% ตามลำดับ ซึ่งการประกาศนี้ย่อมจะมีผลดีต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและเศรษฐกิจไทย ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่กำลังผันผวน อย่างรุนแรงในขณะนี้ ผมขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนทุกท่านว่าในฐานะนายกรัฐมนตรี ผมมีหน้าที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีความปลอดภัย ประเทศชาติสงบร่มเย็น ไม่มีวันใดที่ผมจะไม่คิดถึงหน้าที่นี้ และคิดตลอดเวลาว่าจะทำอย่างไรให้ดีขึ้นกว่าเดิม ที่ผ่านมาเราเผชิญกับวิกฤตหลายประการ ทั้งในประเทศและนอกประเทศ แต่ก็สามารถแก้ปัญหาสำเร็จลุล่วงไปได้หลายอย่างด้วยความร่วมมือกันของทุกคน และผมเชื่อว่า รากฐานที่ได้วางไว้ จะทำให้ประเทศไทยอันเป็นที่รักของเรา ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแข็งแรง พลเอกประยุทธ์กล่าวไว้นะครับ นี่คือความก้าวหน้านะที่ท่านนายกรัฐมนตรี พูดถึงมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ